แรกมี คอนโดมิเนียม ในไทยแล้วคอนโดแห่งแรกอยู่ที่ไหน คอนโดมิเนียม คอนโดมิเนียม หรือที่เรียก
สั้นๆ ว่า คอนโด
มีรากฐานศัพท์มาจากภาษาฝรั่งเศส โดยคำว่า คอน หมายถึงร่วมกันและคำว่า โดมัส หมายถึงสถานที่อยู่อาศัย ดังนั้นคอนโดมิเนียมจึงหมายถึงสถานที่ที่บุคคลอยู่ร่วมกันในลักษณะที่แบ่งแยกได้ว่า ส่วนใดทรัพย์ส่วนบุคคลส่วนใดเป็นทรัพย์ส่วนกลาง ส่วนในภาษาไทยใช้คำว่า อาคารชุด พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานพุทธศักราช 2554 อธิบายว่า อาคารที่บุคคลสามารถแยกการถือกรรมสิทธิ์ออกได้เป็นส่วนๆ โดยแต่ละส่วนประกอบด้วยกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนบุคคลและกรรมสิทธิ์ร่วมในทรัพย์ส่วนกลาง การที่ครอบครัวมีขนาดเล็กจนถึงการอยู่คนเดียว ปัญหาการจราจรทำให้คนจำนวนหนึ่งต้องมีที่พักแห่งที่สองเพื่อความสะดวกในการเดินทางและราคาที่ดินที่สูงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตเมืองคอนโดจึงเป็นคำตอบสำหรับทุกฝ่าย ผู้ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จึงเริ่มพัฒนารูปแบบการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่มีลักษณะเป็นแนวตั้ง เช่นอพาร์ตเมนต์หรือแฟลตคอนโดมิเนียมและอื่นๆ แทนการก่อสร้างที่อยู่อาศัยที่มีลักษณะเป็นแนวราบ เช่นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดและทาวน์เฮาส์เพื่อให้สามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินได้มากขึ้น และลดต้นทุนการผลิต พัฒนาการเกี่ยวกับคอนในประเทศไทยเริ่มขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2513 มีผู้ริเริ่มลงทุนโครงการคอนโดมิเนียมขึ้นเป็นครั้งแรกที่บริเวณถนนราชดำริ แต่ต้องล้มเลิกโครงการเนื่องจากประชาชนโดยทั่วไปยังไม่มีความคุ้นเคยกับรูปแบบที่พักอาศัยแนวตั้ง พุทธศักราช 2516 กลุ่มบริษัทพัฒนาที่ดินจากประเทศสิงคโปร์และฮ่องกง ร่วมทุนกับนักธุรกิจในประเทศไทย จะทำโครงการคอนโดมิเนียมบริเวณถนนสาทรใต้ขึ้น แต่ก็ต้องเผชิญกับปัญหาวิกฤตการณ์น้ำมัน และภาวะเศรษฐกิจตกต่ำจึงต้องหยุดชะงักโครงการไป พุทธศักราช 2520 รัฐบาลโดยสำนักงานอาคารสงเคราะห์และสำนักงานผังเมืองเข้าร่วมประชุมด้านที่อยู่อาศัยที่สหรัฐอเมริกา ทำให้เกิดแนวความคิดที่จะก่อสร้างที่พักอาศัยระบบอาคารชุด หรือคอนโดมิเนียมในประเทศไทยจึงมีความพยายามผลักดันกฎหมายอาคาร พุทธศักราช 2522 ประกาศใช้พระราชบัญญัติอาคารชุดฉบับแรกโดยระบุว่า อาคารชุด หมายความว่าอาคารที่บุคคลสามารถแยกการถือกรรมสิทธิ์ออกได้เป็นส่วนต่างๆ โดยแต่ละส่วนประกอบด้วยกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนบุคคลและกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนกลาง พุทธศักราช 2524 เกิดคอนโดมิเนียมเพื่อการอยู่อาศัยแห่งแรก คือ แกรนด์วิวเฮาส์ ตั้งอยู่ในเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครเป็นอาคารสูง 13 ชั้นมี 2 อาคาร พุทธศักราช 2551 รัฐบาลอนุญาตให้ชาวต่างชาติซื้อคอนโดได้ โดยต้องไม่เกิน 49% ของจำนวนห้องทั้งหมดที่โครงการนั้นๆ มีนับจากนั้นชาวต่างชาติก็ทยอยเข้ามาซื้อคอนโดในไทยมากขึ้น จากเดิมที่คนไทยไม่ค่อยคุ้นกับที่อยู่อาศัยแนวตั้ง ปัจจุบัน คอนโด ได้กลายเป็นคำตอบหลักของการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันไปเสียแล้ว